สีขาวทิ่มเบี้ยกลางกระดาน สีแดงเดินเบี้ยอีกตัว สีขาวปูสามเบี้ย สีแดงกินหงาย สีขาวใช้ม้ากินออกไป สีแดงใช้เบี้ยกินเบี้ย สีขาวครับกินเบี้ยอีกตัว สีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวเอาเรือกิน สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินม้าไล่เรือ สีขาวจึงเอาม้ากินม้า สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวจึงเปิดม้าให้มีทางเรือ สีแดงขยับเรือ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดง กิน สีขาวใช้เรือ สีแดงขยับเรือ สีขาวครับ เอาโคนกินม้า สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเดินเม็ด สีขาวขยับเรือ สีแดงขยับโคน จากนั้นครับ สีแดงกินเม็ด สีขาวใช้โคน สีแดงเอาเรือจับโคน สีขาวใช้เรือถามต่อ สีแดงแลก สีแดงครับ ใช้เรือจับสองทาง สีขาวจึงถอยม้าผูกโคน สีแดงเดินโคนแลกโคน สีขาวกินแลก จากนั้นสีขาวเดินม้าไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวจับเรือ สีแดงจึงลุก สีแดงครับหงายเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวกินลุก สีแดงจับขุน สีขาวเดินเบี้ยหงายมาปิดตาครับ สีแดงจึงกินม้า สีขาวเปิดลุก สีแดงหลบ สีแดงขยับโคนเข้ามา สีขาวเอาเรือกดไว้ สีแดงขยับขุน สีขาวหงายลุก สีแดงกิน สีขาวโดนสีแดงลุกด้วยโคน สีแดง เอ้ย สีขาวครับ ขยับหลบ สีแดงเปิดลุก สีขาวถอยกลับ และสีแดงปิดเกม ลุกจน